เจ้ายักษ์ใหญ่ครับ ประมาณ28นะครับแมง
ถ้าไปจนในอย่างก็สนามใหญ่นี่จนตัวมืออี้เลยกะ28นี่กะ
ก็น้อยจนน้อยใหญ่ก็จนใหญ่ครับ28ก็มีครับสนามเดิมเดี๋ยวกวางเพาะมันเยอะครับ ในหัวนาครับ
มีฮันคิม FC ถามว่ากวางมันเจ็บขากะมันอย่ามาทิ้งหลังขาหลังไว้ที่
มันกินมันปล่อยตัว
มันกินอิ่ม
สบายไงหมายถึงว่า
อ๋ออันนี้คือ
ท่าพักผ่อนนะ
มันถ้าเอาไปห้อยอ้อยแล้วมันทิ้งขาจี้นี่มันได้หมายความว่า
เป็นท่าพักผ่อนครับ
อ๋อ มันได้หมายความว่ามันเจ็บขาแต่ว่ามันพักผ่อน มันกินอิ่ม แต่เมินนะป้อมจะไปตั้ง เดี๋ยวนี้มาส่องกวางแต่หมูในบ้าน พอวิถีชีวิตคนพ่อ
ทีนี้ก็จะตั้งกัน เย็นๆได้แต่ตั้ง
วันนั้นไปตั้งมีทรงแล้วเนาะ อันนี้คือยิ่งอย่างนี้นะ
สำรวจพอแมงที่ขึ้นครับ เก็บขึ้นอ้อย
อันนี้คือขึ้น
นี่แมงขึ้นใหม่
อันนี้แมงขึ้นไหมเอามาเก็บไว้นี่กี่วันก็จะเอาขึ้นไปไล่สดได้
ก็ประมาณ 2-3 วันก็เอาไล่สดได้ เอากว่ากันลูกค้าเอาไปจนเลยมันบ่ได้ครับเพราะแมงกำลังขึ้นมาอยู่
อ๋อแมงมันกำลังขึ้นใหม่
เอาเรื่องสัก 3-4 วันก่อนแล้วเอาขึ้นไปไล่สดครับ เสียวบางเตียลูกค้าเอาไปแล้วก็เอาไปหยอกเลยอันตราย นี่ก็เป็นแมงแม่ครับ แมงแม่จะเอาไว้ผสมต่อครับก็ใครจะขอแบ่งก็เดี๋ยวบึ้งคืนอาจจะเอาไปขึ้นไล่สดเลย
ตัวใหญ่ๆแม่
ขาบ
สวัสดีค่ะน้าป้อมน้าป้อมกำลังย่างอย่างครับ
กำลังสวัสดีครับกำลังเตรียมแมงไล่สดคืนนี้ครับ ไล่สด ย้ายบ้านให้น้องกวางเดี๋ยวครับ
นี่ออกมาเมินแล้วกะ
นี่ออกมาได้ 3-4 วันแล้วครับ เรื่อง 4-5 วันก็โจนได้แล้วครับ
งามก็แต่ละตัวในของพอจิมอนี่จะเอาลง
ก็
YouTube
งามก็มีบางงามก็มีครับคะกันไปครับ
FC ที่ติดตามทางช่องทาง YouTube
นะครับ
ไปปิดได้ที่เพจกวางชนคนหลังคัน
นะครับ
เพจหลัก
ขากันไปครับ นะครับ คืนนี้จะเอาแมงตัวนี้ขึ้นไปครับ นี่ครับ
ปัดโธ่ อันนี้ประมาณเท่าใดนี่
28 27 28 ครับ แมง 66 ครับ
ถ่ายดีๆ สวยๆ
6667 ครับ
ปัดโธ่
One, two, three, come on!